ออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรม อ่าสามเจ็ดสู้ๆแล้วครับสามเจ็ดก็ เจ้าเบิร์ด
อนันต์นุช
อนันอ่าอนันุกรอนันุกรนิ่มทองนะก็
นิ่มทอง อ่าอนันต์นุกร โอเค
มากับสปอนเซอร์ใหม่ของเขา ยาชิมาดะ ไม่ใช่ ยายาชิโยดะ Formation Lap ครับไปฮะ เจ้าต้นบอกว่าโซโซเหล็กแหมแกก็เหล็กจริงๆนะโซเหล็กสู้ๆเลยนะต้นนะ
เหล็กเลยออกเหล็ก <laughs> ออกเหล็กแชมเบอร์เลนนะครับผม
มาแล้วเอฟ ซี ของเราเอกท่าข้าม welcome ยินดีต้อนรับครับคุณเอกท่าข้าม
เนี่ยฮะบอกห้าสี่คุณแผนชัยนาทสงสัยจะจริง
อ๋อเหรอ จริงเหรอ จริงหรือเปล่า
<laughs>
นี่ เอฟ ซี บอย บอยมีดีสโตนเหรอ บอยดีสโตนไหม
บอยมีดีสโตมีดีสโตถูกแล้วเว้ยอ่าแก๊งแก๊งอันลิมเนี่ย
เหรอมีดีสโตน อ๋อ ใช่เหรอ ช่างเบิร์ดชลบุรีสามประตูสีเขียวลายสไปเดอร์แมนอ่าใช่ บอก
อ่าเนี่ยแหละบอยมีดีสโตใช่ไหมพี่
อ่า
อ่าโอเค
บอยอุตรดิตถ์นั่นเองอ๋อบอยอุตรดิตถ์ขับคันนี้
เขียวนะสีเขียวนะโอเค
เออเขียวเขียวสไปเดอร์แมนน่ะ ช่างเบิร์ดดูแลให้ โอเค ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลครับคุณผู้ชมครับเพราะรถใหม่เยอะเหลือเกิน
นี่แหละครับต้องต้องอย่างนี้แหละครับดีแล้วครับช่างเบิร์ด
ถูกไม่งั้นเราไม่รู้เลย บอยอุตรดิตถ์นั่นเองโอเค พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ครับต้องเชียร์นะครับ จะได้จำกันหน่อย ชื่อจำไม่ได้มาใหม่ มาฮะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆทุกคนครับพี่น้องทุกคนครับชอบใครรักใครพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับหมายเลขห้าสี่สู้เขานะ โอเคณพัชระนะ
สามประตูเขียวลายสไปเดอร์แมนโอเคครับ ห้าสี่สู้เขาห้าสี่เป็นทางด้านของ
เจ้าเติ้ล
อ่าเจ้าเติ้ลเจ้าเติ้ล
เขาบอกว่าชื่อเจ้าเติ้ลโอเคห้าสี่ชื่อเติ้ลนะโอเคนะเดี๋ยวจำก่อนนะ จบหนึ่งในสามทีนี้โอ้โหคุณจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเหรอฮะเลี้ยงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเหรอฮะ แหม
โอ้โหวรพลฮิโรชิคุณต้องมาแล้วนะ
มาอยู่นี่เองพัทยา
อืม
ลงเบียร์ลงเบียร์จอมเทียน บิ๊กเบิร์ดแน่นอนฮะเจ้ามินต้องเชียร์บิ๊กเบิร์ดนะครับ สามเจ็ดสู้เขา
อ๋อเออใช่เราต้องเรียกบิ๊กเบิร์ดมา
แหม อ่าเขาต้องบิ๊กเบิร์ดเขาบิ๊กเบิร์ดเขาบิ๊กเบิร์ด
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ผมจำได้แล้ว
เขามาสปอนเซอร์ใหม่บิ๊กเบิร์ด ทองม่วง เดี๋ยวดูช่างเทช่างเทนอนน้อยพิมพ์มาแล้วช่างเทนอนน้อยบอกเชียร์โซนเหล็ก กี้ลงไปแข่งแล้วช่างเทขับกระบะครั้งแรกเป็นไงช่างเทมันไหม
เอาครับสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมแข่งขัน F หนึ่ง S F หนึ่ง S J F หนึ่ง N J ใครจะช่วงชิงความได้เปรียบออกมาก่อนครับในช่วงของด้านหน้าตรงนี้สี่คันยังไม่มีการสลับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นครับทุกคนรักษา position ได้เป็นอย่างดีครับผม
โอ้ น่าจะเป็นพี่จ๊อบนะเป็นระดับหนึ่งโซเลตนะครับส่วนสามเราขอดูหน่อยเป็นของใครโอ้โหไอ้เขียวนักล่าเป็นอันดับสาม
ผมบอกแล้วครับไอ้เขียวนักล่าครับปี้นี้ไม่ได้มาเล่นๆ
โอ ปีนี้มาดีนะแล้วก็เจ้าเบนซ์ครับนี่ครับบางจากของเขาประกวดครับไอ้เขียวนักล่าครับ
อืม
ธีรวัฒน์ศิลาเหลืองครับโตโต้นั่นเองครับ แล้วก็มาเป็นของโอ๊กไส้หมู นะฮะแล้วก็น้องข้าวฟ่างครับ
โอ้โหดูตรงนี้ แซด บี อะไรโอ้โหอะไรครับเนี่ย
ลงร้อยอาเข้ามาครับเมจิกเคิร์ฟนั่นเองครับโอ้โห แหมจังหวะนี้เจ้าเอ็มต้องต้องออฉีกออกมาเลยครับหมายเลขสี่สิบห้าวันเฉลิมผิวดำขำ
เอ็มกุ้งเต้นครับผม ดูครับ
แทงในเข้ามาจังหวะนี้ครับติดหมายเลขสี่สิบเจ็ดตรงนี้ครับ โอ้โหเอ็มดุทีเดียวครับนัตตี้อลิม เอ็มแซงโอ้โหไล่แซงหน้าดูครับแทงในโค้งหน้าดูครับตรงนี้กลุ่มนี้เป็นของอ่าตาเก่งครับ
โอ้โห เอาครับเทเลอร์ตาเก่งอยู่ตรงนี้ตามเลยโอ้โหตรงนี้เจ้าเซฟปิดมาเลยครับผม
นี่ครับหมายเลขหกสิบเก้าครับเทเลอร์ตาเก่งครับ เอาละ
เอาดูกลุ่มนี้ครับดูกลุ่มนี้ครับโตโต้โตโต้เหมือนโดนแซงไปครับผมโดยเพนและปิดกาลาดครับผม
โดนเบนซ์หรือเปล่า ตอนนี้ครับเบนซ์แรงทางตรงครับ
อ้าว
อ้าวแหมพี่เอ็กซ์ของเราครับ
อัศนัยเทศวงศ์ครับผม
เออพี่เอ็กซ์ของเราหมุนออกไปในช่วงฮอนด้านะครับ
มาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งนะครับ
ออกมาครับท้ายออกโยโอ้โหอันนี้ครับโอเวอร์ไปครับ
โอเค
ท้ายออกครับ ไม่เป็นไรครับมาครั้งแรกครับร่วมสนุกนะฮะ มาตรงนี้ครับภาพตัดมาที่หมายเลขหนึ่งสามศูนย์ครับแล้วก็สี่สิบสี่ครับไอ้เขียวนักล่าแล้วตามมาด้วยโอ๊กซิมูครับโอ๊กไส้หมูนั่นเองครับ จริงๆเขาเป็นอ่าเขาเรียกว่า
Simulator ครับผมเออ
simulator นะครับและนี่ครับดูครับเอาใจสปอนเซอร์หน้าดูฮะท่อแกว่งท่อห้อยเลยฮะโอ้ไอเขียวนักล่าฮะท่อห้อยมาเลยทีเดียวฮะ ดูครับหมายเลขสี่สิบสี่จับตาดูครับดูครับไอเขียวนักล่าตอนนี้โดนนี่ครับโอ๊กซิมูครับซอมบี้กาลาดครับไล่กดดันเข้ามาหมายเลขเก้าสิบสองครับชยานนท์แสงสว่าง
ซอมบี้กาลาดนี่เป็นสายขยันซ้อมใน simulator ครับผมแต่มาวันนี้เจอกับไอ้เขียวนักล่า
ใช่ครับ
เอาครับ
ดู แต่ทางตรงแรงอยู่ครับ
โอ้โหทางตรงฉีกอยู่นะพี่
ไอเขียวนักล่านี่โมเทกาลาดนะครับนะโมเทกาลาดดูแลให้อยู่
เออ ส่วนโอ๊กไส้หมูนี่ซอมบี้กาลาด
อ่าซอมบี้กาลาดนะก็อยู่แถวๆเรียบด่วนทั้งนั้นแหละแก๊งนี้นะครับ
โอ้โห
เอ้ยเบนเบนล้นออกไปครับเอาแล้วครับแต่โตโต้แซงขึ้นมาได้สวยงามครับจังหวะนี้เอาข้อผิดพลาดของเบนครับขยับแซงขึ้นมาโตโต้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามครับ
แล้วมันล้น อย่างนี้
จิริวัฒน์ศิลาเหลืองครับ
เอาครับผม ตอนนี้ครับโตโต้ขึ้นนำมาแล้วผมกำลังจะพาลงร้อยอาครับผมโตโต้หนีได้ต้องหนีไปครับผมเวลาตอนนี้มันเท่ากันหมดเลยครับพี่ป๊อป
แล้วครับ แต่ปิดท้ายขบวนนี่น่าจะเป็นหนองน้องเข้าฟ่างหรือเปล่าครับตามมาดูใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ครับเจ้าเบนและปิกาลาครับตกลงมาหนึ่งอันดับครับ ลงมาเป็นอันดับสี่โออแล้วตามด้วยโอ๊กซิมมูครับแล้วตามมาด้วยน้องข้าวฟ่างมาแล้วครับพีโอมาแล้วครับหนึ่งเดียวครับนักแข่งหญิงของเราครับน้องข้าวฟ่างครับลูกศิษย์อาจารย์ออฟครับ มาแล้วครับไล่กดเอ้ยจังหวะนี้ครับแหมเบนปะทะครับจังหวะที่โตโต้เบรกแล้วเบนมาจิ้มครับแหมดีนะโตโต้ยังอับรถไว้ได้ครับไม่เสียอาการหมุนออกไปครับต้องบอกว่าโอ้โหเกือบไปแล้วครับจิรวัฒน์ศิลาเหลือง
โอ้โห
มาแล้วครับหมายเลขสามสิบสอง
ปิยวดีพุทธิสารครับผมรอบนี้จะเอาแล้วอกไส้หมูนายไม่รอดแน่อกไส้หมูแต่ว่าภาพตัดมาจังหวะนี้ดูจังหวะปะทะกันใหม่
นี่ครับเบรก โอ้เบนซ์มาครับทิ่มไปครับโอ้โหดีนะโตโต้คืนรถมาได้ครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเรื่องตัดสินเป็นของนายสนามครับ
และตรงนี้เลี้ยงหน้ากระดานมาโอ้ออกคืนนะโอเค
อ๋อคืนตำแหน่งให้แล้วคืนตำแหน่งให้แล้ว เอาละครับคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับหมายเลขสามสิบสองครับมาแล้วครับดูครับผู้หญิงนะครับน้องเข้าฟ่างครับมาจังหวะที่โอ้โหซอมบี้กระลาต้องหนีครับต้องหนีเข้าฟ่างครับ
Making Head ครับผมส่งเข้าประกวดในตอนนี้ครับผม
อือหื
เอาครับโอ๊คซิมูเลเตอร์ครับผมตอนนี้ตำแหน่งของเขาเริ่มร้อนๆนิดหน่อยแล้วครับผม
อ ซอมบี้กาลาดอยู่ไม่ติดแล้วครับตอนนี้อ่ะมาดูผู้นำนิดนึงครับพี่จ๊อบ
เออ ผู้นำครับผมเป็นทางด้านของพีรเพชรบุรพรัตน์ครับผมด้วยเวลาที่เร็วที่สุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ และตรงนี้ ห้าสิบสี่ ครับผม
โอ้นภัชระครับหมุนออกไปเอ้ยไฟเหมือนจะมีไฟใต้ท้องด้วยนะฮะนภัชระ
โอ้โห เอาครับผม กรรมการครับ คอยวอสุดท้ายดี
เดี๋ยวเขาวอเออเดี๋ยวเขาดูมอนิเตอร์ต่อไปครับน่าจะอยู่ในจุดร้อย อาร์ นะถ้าเมื่อกี้ดูไม่ผิดนะครับนี่ครับผู้นำนะครับ เอ่อพี่จ๊อบของเรานั่นเองนะครับจากไมกิ้งเฮดนะครับเล็กดีแบดมินตันนะครับเวลาเนี่ยหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสามห้าครับคุณผู้ชม มาในกลุ่มนี้ครับอ่าที่สองเป็นกระชาพันธ์ที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มนี้ครับ
จีรวัฒน์ศิลาเหลือนแต่โดนครับผม
ไปเปิดจังหวะนี้ฮะ
โอ้โหปล่อยใจลอยครับผมจังหวะนี้
อือหือทำให้เบนซ์และปิกาลาครับช่วงชิงจังหวะนี้ครับสวนขึ้นมาได้
เรียกว่าจังหวะเผลอใจ
นั่นเลยครับอ้าวแล้วใครเข้ามาอีกกดดันเข้ามาเหมือนเจ้าเอ็มด้วยฮะเอาละครับกลุ่มนี้สนุกครับ
เรียก
เรามาเอาใจช่วยน้องเขาฟ้างดีกว่าครับว่าจะแซงพี่ๆเขาได้หรือไม่
เขาฟางนี่เป็นอยู่ในคลาสของ เอ็น เจ ครับผม แต่ดูตรงนี้โตโต้เวลาโดนแซงแล้วเหมือนจะฮึดเหมือนจะโยนคืนเหมือนจะโกรธ
นี่ผ่านจุดตรงนี้ครับแหมอยู่ในช่วงร้อย อาร์ เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแล้วมันรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อีกหกรอบครับพี่ป๊อป
อ๋อเราอ๋อโอ้ยเราวิ่งสิบรอบนี่เออเราวิ่งสิบรอบ
เออ และเจอรถช้าครับผมตัวแปรสำคัญพี่เอ็กซ์ครับผม
โอ้โหพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ครับเอาแล้วพี่เอ็กซ์เอาแล้วยังไงแล้วพี่เอ็กซ์เปิดเปิด
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมาเข้าอยู่จังหวะดีครับ
แต่คือโตโต้ท่อห้อยนี่มันส่งผลอะไรต่อการวิ่งไหมครับพี่
นี่ดิ เอ่อมันก็รำคาญแหละครับ
เออ
ไป ตอนนี้ครับแซงพี่เอกกันไปได้ครับพี่เอกเปิดลายกันมาโอ้โหตอนนี้เจ้าเอ็มวันเฉลิมขึ้นมาครับแซงน้องข้าวฟ่างมาแล้วแล้วครับหมายเลขสี่สิบห้าครับวันเฉลิมผิวดำขันครับแซงน้องข้าวฟ่างขึ้นมาครับ นี่ครับพี่เอกครับมาแข่งครั้งแรกครับ เขาเรียกว่าดาราอารมณ์ดีนะเป็นนักแสดงตลกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
นะทายาทของอ่าหม่อมเหยินตอนนี้เป็นพระไปแล้วคุณพ่อเป็นพระไปแล้วนะหม่อมเหยินหม่อมเอ็มหม่อมเอ็กซ์สมัยก่อนเนี่ยเราจะเรียกกันอย่างนี้นะฮะ หัวไหลตูดหัวไหลตูด
อ๋อ
คาเฟ่คาเฟ่
โอเค
มาแล้วครับวันเฉลิมผิวดำขำครับหมายเลขสี่สิบห้าครับไล่กดดันขึ้นมาครับแซงขึ้นมาได้แต่ตอนนี้เหมือนข้าวฟ่างไม่ยอมครับ ข้าวฟ่างไม่ยอมครับข้าวฟ่างบอกพี่จะมาแซงหนูแบบนี้ไม่ได้นะ ไล่อยู่ครับ โอ้โหในจุดนี้ครับ เบนซ์และปิดกาลาครับหนีการกดดันโดยวันเฉลิมครับเอ้ยมีโอ้ยมีควันขโมงใครเหยียบ
เอาไงครับ
ใครหมุนอะไรหรือเปล่า
ตรงนั้นเกิด <laughs> โอ้โหแต่โอ้ยโอ้โห
เอ้ ยโอ้ยจังหวะนี้แหมผมมองมาครับภาพมองไม่เห็นจริงๆครั้บเบนซ์และบิดกาลาครับโอ้โหไปเจอกับเจ้าบอยหรือเปล่า
โอ ย เหมือน อลิมอลิมบอยบีดีสโตผมโอ
ใช่ป่ะ ในจังหวะที่เขากำลังโยนเข้าเอสพอดีครับไปสะกิดท้ายกันครับโอ้โหเบนซ์ถึงกับต้องออกมาก่อนครับไม่เป็นไรครับนักแข่งปลอดภัยครับ
้ ดีครับดีครับ โอเคครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูอีกทีครับภาพสรุปเนี่ยจังหวะคือ เออมันเลสเอ็กซิเดนอ่ะมองไม่เห็นนะฮะมันอย่าลืมว่าอยู่ในหมวกกันน็อกนะโอ้โหดีจังหวะนี้ครับ
อ่า คือพี่บอยก็ไม่เห็นด้วยแหละครับผม
ครับ มันกำลังจะตบซ้ายอ่ะ
โอ้โหและอย่างนี้ครับ
ครับ โอ้โหบอยบีดีสโตครับ ผมว่าน่าจะ เอส ซี หรือเปล่าครับขวางอย่างนี้เดี๋ยวรอดูอีกที ธงเหลืองคู่ครับ
หลายจุดเหลือเกินครับผม
ธงเหลืองคู่หมายความว่าห้ามแซงนะครับมีอุบัติเหตุร้ายแรงครับห้ามแซงเด็ดขาดครับ
เออ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
และกุ้งเต้นแค่ที่ ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นเจ้าเซฟโอเค
อันนี้เป็นเจ้าเซฟครับ ภาพตัดมาเป็นเจ้าเซฟแล้วนะครับหมายเลขสองแปดนะครับพิสิทธิ์แจ่มอุทัยครับ โดยพี่วุฒิปีชายนครับทายาทของเขาครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเขาครับ เอ่อการแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับกรรมการยังไม่ได้ว่าอะไรครับเราดูตรงนี้ครับพี่จ๊อบครับแล้วตามมาด้วยกระชาพันธ์อันดับที่สองเราไม่เห็นกระชาพันธ์เลยนะเพิ่งจะเห็น
อ่ะ ครับผม นี่เราเรามาดูอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยว่าคู่นี้นี่เขาเน้นอึดถึกทนกันอยู่แล้ว
นะครับ กระชาพันธ์ครับนี่ครับเด็กหนุ่มจากวังม่วงครับหมายเลขตองสี่นี่แหละครับ ดูแลโดยเจ้าเก่งนะฮะ
อ่าเก่งออโต้เพนติ้ง
อูสีที่ทำเครื่องได้นิดหน่อยฮะ ดูครับซอโซ่ฮะเด็กหนุ่มจากสระบุรีครับโซเล็กปีนี้ลูกชายเนี่ยไปแข่ง กีฬาทางน้ำแล้วปีนี้จะเน้นไปทาง
อืม
ลูกชายแล้วนะครับก็ไปแข่งเจ็ตสกี นะครับ ไล่มาครับตอนนี้ครับโซเล็กครับประชาพันธ์แสนงามครับ
แสงเทเลอร์ตะเก่งมาครับผม
ดีครับตาเก่งเปิดให้ ให้ขึ้นมาไล่อันดับหนึ่งอันดับสองครับตอนนี้ผ่าน เอส หนึ่ง ครับโอ้พี่จ๊อบก็ยังนิ่งอยู่ครับโซเล็กต้องกดดันเร็วกว่านี้ครับ
คือด้วยความที่เขาวิ่งเวลาเนี่ยต่างกันแค่เสี้ยววิเองครับ
อืมก็หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้หนึ่งศูนย์ทั้งคู่เลย
หนึ่งศูนย์ทั้งคู่รอบที่ดีที่สุดครับผม
ใช่หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์จุดหกกับหนึ่งศูนย์จุดเก้าคุณผู้ชม
ต้องดูว่าโซเล็กจะขยับมาได้หรือเปล่าหรือพี่จ๊อบจะหนีออกไปนะ เพราะว่าจากเวลานี่มันเท่าๆกันหมดเลยครับพี่ป๊อป
เบียดกันเลยฮะเบียดกันเลยตอนนี้ก็อยู่ที่ใครที่พลาดมากกว่ากันแล้วกันในจังหวะนี้
อืม
นี่ครับซอโซ่เค้กคอฟฟี่นะครับใครไปวังม่วงนะฮะก็ลองไปชิมได้ เค้กอร่อยฮะบางก้อนอร่อยบางก้อนก็อร่อยอร่อยแล้วกัน
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวโซเล็กฉลองวันเกิดต่อ
อืม
เอามาดูที่เขียวนักล่าดีกว่าครับจิรวัฒน์ศิลาเหลือนที่ยังคอยอยู่ที่บางจาก
ใช่ฮะก็
เออ
ต้องบอกว่า กำลังขับเคี่ยวกับเบนซ์นะน่าเสียดายกับเบนซ์จริงๆอ่าตอนนี้ครับจิรวัฒน์ศิลาเหลืองขึ้นมาเป็นอันดับสาม overall ครับ ครับนี่เลยครับ บางจากกรุ๊ปของเขาครับ ล้างรถเงินล้านนะครับก็ออโต้นี่ทำธุรกิจล้างรถนะครับ สองสาขานะครับมีแถวบางเขนด้วยนะครับเอามาแล้วครับอันดับหนึ่งอันดับสองครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ขยับเข้ามาแล้วครับเหมือนภาพจะมาอยู่ติดกันแล้วครับพี่ป๊อปผมว่ามีความได้มันกันแน่ในรอบสุดท้าย
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับแบบนี้พี่จ๊อบนำยาวๆครับ อันดับหนึ่งครับ
ดูครับ ครับ
ได้ยังจบยัง
final lap final lap รอบสุดท้ายครับพี่
final lap เหรอ อ๋อรอบสุดท้ายผมก็นึกว่าจบแล้ว
ยังครับผม
แหมมันมัน
ดูครับผมตรงนี้เอาผมบอกแล้ว
เฮ้ย ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะพอพี่จ๊อบก็นิ่งเอาสิมาตรงนี้ครับโอ๊กอยู่ตรงนี้ครับมาไล่กับไอ้เขียวนักล่าเฉยเลย
อ่า พ่อมันห้อยมันขัดใจจริงๆนะแหม
ไอ้เขียวนักล่าครับ
เขียวนักล่าเออ
ตอนนี้ครับโอ๊กซิมูฮะ เด็กหนุ่มจาก simulator นะ ยันหว่างเลสซิ่งอ่า
เออยันวางปิยวดีวิสันก็เป็นอันดับหนึ่งในคลาสของเขา
ครับ
เดี๋ยวดูอันดับหนึ่งอันดับสองเลยว่ะจะอีกไม่กี่โค้งแล้วผมว่า
ครับ ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า เอฟ หนึ่ง เอส เจ ก็คือเจ้าโอ๊กชยานนท์ที่เป็นผู้นำในรุ่นเขานะ
ครับผม
สีน้ำเงินน่ะแต่ว่าพอมันขับด้วยกันแล้วความสุขอ้าวแบทแมนแบทแมน
เอาโห
แบทแมนแบทแมนจะเป็นตัวแปรเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม
แบทแมนอยู่นี่ เอา
เอส สอง ครับเอาแล้วครับโซเล็กจะทันไหมครับเอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมเอาแล้วครับพี่จ๊อบมาครับคุณผู้ชมครับมาดูทางตรงกันดีกว่ามาดูทางตรงครับพี่จ๊อบจะหนีได้ไหมโซเล็กเข้ามาแล้วโซเล็กเข้ามาแล้วครับตอนนี้พี่จ๊อบเอาแล้วครับโดนเข็นแล้วเข้าสู่ทางตรงเข้าสู่ทางตรง
Slipstreaming ครับผมโซเล็กเอาครับเปิดมา
โซเล็กเปิดไปโซเล็กเปิดไปเปิดไป้เปิดไป
โอ
เอ้ย
โอ้โห ผมบอกแล้วความมันในรอบสุดท้ายครับผมคู่นี้
โอ้โห เกือบแล้วครับแบทแมนเกือบเป็นตัวแปรแล้วโอ้โห ดูเดือดครับ มาดูอันดับที่สาม overall ครับนี่ครับโตโต้จิรวัฒน์ศิลาเหลืองครับโมเทกกาลาดครับ มาแล้วครับบางจากกรุ๊ปครับแล้วตามมาด้วยโอ๊กซิมูครับ ซอมบี้กาลาดครับ ปารมะน็อตเลดครับโอ้โหยินดีด้วยนะครับเรียบร้อยครับส่วนน้องข้าวฟ่างครับจบห้าอครับ โอ้โหมันจริงๆครับมันจริงๆกดหัวใจให้นักแข่งหน่อยครับ ต้องบอกว่าพี่จ๊อบกับโซเล็กนี่ขับสนุกมากฮะกดหัวใจให้นักแข่งกันนิดนึงนะครับ เกือบไปแล้วฮะโอ้โห อันดับหนึ่งครับพีระเพชรบุรพรักครับพี่จ๊อบนั่นเองนะครับ ก็หลากหลายเลยนะครับมันก็จดกดหัวใจให้นักแข่งกันนิดนึงครับ เป็นกำลังใจให้กับนักแข่งกันทุกคนนะครับให้หัวใจกันคนละหนึ่งดวงนะฮะขอบคุณมากนะครับคนดูทุกท่านนะ race result ยังไม่เป็นทางการตามนี้นะครับ race result ไม่เป็นทางการตามนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับแล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีทกันนะครับ